ครับ
โชว์ครับ
เรียบร้อย
อันนี้ครับ Unbox นะครับ ตัว Alienware
ไม่ใช่
อีกแล้วไม่ใช่เอา
XPS
อ๋อ XPS นะครับ โอเค ก็เราแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ นี่ละเราจะได้เปิดสิ่งของใหม่ ครับ โอเคครับ จาก Dell นะครับอันนี้ เปิดกล่องมาแล้ว อันนี้คืออะไรครับ อันนี้นะครับประกอบไปด้วยสายไฟนะครับ
ไฟ
มี
อะแดปเตอร์ต่อจอ
DVI นะครับ อันนี้
License Windows
Windows นะครับ เป็นคู่มือการใช้นะครับ อันนี้แผ่น driver
แผ่น Recovery แผ่น Driver
ครับ โอเคครับ อันนี้ก็
เมาส์คีย์บอร์ด
เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ
เป็น wireless นะครับ มีฐานให้เรียบร้อย
อ๋ออันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มีเมาส์นะครับถ่าน ดูดีอันนี้ เดี๋ยวเราย้ายกันก่อนนะครับ เราจับวาง ต่อไปนะครับ อันนี้มาแล้วครับ XPS นะครับ พี่มาครับสเปคเป็นไงบ้างครับตัวนี้
สเปคแรม 16 กิกครับ CPU Core i7
โอ้
ฮาร์ดดิสก์ 2 เทราไบต์ครับ
ตัวนี้นะ ครับมาจัดตั้งกันเลยละกันนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ4 พอร์ต
ด้านหน้ามี 4 พอร์ตนะครับ USB
นะครับด้านหลังนะครับ
ด้านหลัง มี 1 2 3 4 5 6 6 พอร์ต
ครับ
USB 1 พอร์ต LAN
ต่อจอ4จอ
ต่อจอทั้งหมดในการ์ดจอมี HDMI 1 ช่อง DVI 3 ช่อง แล้วก็ Display Port 3 ช่อง แล้วก็ DVI อีก 1 ช่อง
ครับผมด้านบนนะครับพัดลมตัวเริ่ม
ด้านบนพัดลมระบายอากาศ
ครับโอ้ยตัวนี้ครับ รูปไลท์รูปไลท์ <laughs> โอเคครับอันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ XPS นะครับจาก
หมดแล้ว
Dell
XPS
นะครับ อันนี้จอนะครับ
จอรุ่นเดิมครับ
รุ่นเดิมครับ
ไม่สนใจเลยครับ หรือว่าเอา
ไม่เอาแล้วครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ
โอเค
Unbox นะครับ Dell XPS ครับ
โดยใครครับ
โดยม่อนเองครับ
โอเค